อ่ะตอนนี้เป็นทุเรียนที่ไหนนะลุงโก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับลุงโกครับ
สวัสดีครับคุณ yutthapong และทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ตอนนี้จะเป็น ทุเรียนใต้นะครับ ทุเรียนใต้ มาตอนนี้จะมีโซนห้วยเหมืองครับ
ไม่เหมืองเปลือกบางดีนะ
ห้วยเหมืองเปลือกบางใช้ได้ครับ
เปลือกบางดูเนื้อ
เนื้อดีใช้ได้ครับ
ครับอืม
ค่ะ ตอนนี้ผมก็ทำน้อยหน่อย <laughs> มาน้อยหน่อย
กี่ตันวันนี้ลุง
ก็มาแค่สองตันครับจะหมดแล้วล่ะ
สองตันเนาะ
เหลือหน่อยเดียวครับ
อืม วันนี้ไม่มีสุก
ไม่ สุกเลยรู้สึกจะเขา มีคนเคาะเอาไปบ้างแล้วครับ
มีคนเคาะเอาไปบ้างนะครับช่วงนี้ก็เงียบเหงาหน่อยนะครับทุเรียน
เออ ตอนนี้
เนื้อดีอยู่
เนื้อพอใช้ได้แล้วครับ
พอใช้ได้เนาะ
พอได้พอได้ ก็
นี่โลเท่าไหร่ลุงโก
ตอนนี้ผมส่งอยู่ราคาผมส่งอยู่แปด
เนี่ย
แปดสิบห้าบาทครับ
แปดสิบห้าบาท
ครับ
ลูกใหญ่เนาะลูกใหญ่หรือว่าไซส์
ไม่ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับมันตัวนี้มันสามโลกว่าสี่โลครับตกไซส์
ราคาเดียวหมดเลย อ่าแปดสิบห้าบาท
ครับมันมันไม่ใช่โบนะครับ
ไม่ใช่โบ้เนาะ
ไม่โบครับนี่มันโล สามโลสี่โล
เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะแปดสิบห้าบาท
ห้าโลครับ ก็อยู่ตกไซส์ครับตกไซส์ ตกไซส์ก็ไม่ถึงกับสวยครับแต่ว่าก็พอขายได้ครับ
พอขายได้นะ
ไซส์สามสี่ห้าครับ
ไซส์สามสี่ห้าโล
ห้ามีน้อยครับมีสามสี่ละเยอะ
สามโลครึ่งสี่โลอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ครับ
โอ้ไม่ได้มานานไม่ได้เจอกันนานเลยลุงโก
ครับ ครับ
เนาะ
คุณยุทธสบายดีครับ
สบายดีครับ ป้า
หลายเดือนเนาะ
หลายเดือนหลายเดือนไม่ได้มา
ไม่เจอกันหลายเดือนเลย
โอ้
ป้าก็ยังว่า
ยุ่งมากช่วงนี้
คุณยุทธไปไหนแล้วไม่เห็นมาสักทีด้วย
มา
ครับ
มาเหมือนเดิมนะครับ
ก็
ขายทุกวันนะครับลุงโก
ก็ หยุดหยุดประมาณ เกือบเดือนแล้วเหมือนกันนะคุณยุทธ
เกือบเดือนแล้วเหมือนกันอ๋อ
มันของมันของมันไม่มีคุณภาพ
ไม่มีคุณภาพ
คุณภาพไม่ค่อยดีครับ
แต่ก็แปลกนะช่วงนี้ของไม่มีคุณภาพเยอะมากเลย
ของไอ้ของมันยังไม่แก่จัด
อืม
อย่างนี้ลุงโกก็ยังไม่อยากขายนะครับ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวอีกประมาณสัก
วันไหนช่วงไหน
วันที่ยี่สิบขึ้นไปนี่แหละ
ยี่สิบขึ้นไปนะ
นะครับยี่สิบขึ้นไปมันก็ของมันอาจจะมาเยอะหน่อยครับ
ของจะเยอะ นะ เดี๋ยวมาดูให้อีกทีหนึ่งยี่สิบขึ้นไป
ครับ วันที่ยี่สิบขึ้นไปของใต้จะออกมาเยอะตอนนี้ของนคร
นะครับ ที่
ของนครเดี๋ยวของ ช่วงของท่าแซะนะครับถ้าทุเรียนท่าแซะออกทุเรียนใต้ ทุเรียนที่ใต้เป็นของท่าแซะนี่จะกินนุ่มละมุนอร่อยครับ
ครับอืม
นู่นทุเรียนนี้ชั้นหนึ่งเลยครับ
หลังวันที่ยี่สิบขึ้นไปอ่ะ
ครับ
เดี๋ยว
ของแถวท่าแซะจะออกนะครับ
ได้เดี๋ยวตามไป
ของจปลเนินสี่เก้าหนึ่งท่าแซะบางหวาน
เดี๋ยวมาดูให้อีกทีนะครับติดตามไว้เลยเนาะ
ของ ครับ ตอนนี้ ตอนนี้ของลุงโกมันยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลุงโกไม่อยากขายไม่อยาก
ไม่อยากขาย
ขายก็ขายน้อยครับไม่อยากให้ คนเอาไปแล้วคนลูกค้าไปขายแล้วไม่อยากให้ลูกค้าเราผิดหวังครับอยากให้
อืม
ได้ทานของอร่อยและเนื้อดีๆครับ
ครับ อดใจรอ
ตอนนี้ อดใจรออีกสักหน่อยครับ
นะมันครบกำหนด
ไม่เกิน ไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ครับ
น่าได้แน่นอนนะของอร่อยเนาะ
เริ่มออกครับ ได้แน่ครับ พอชุดนี้มันก็
อืมเนื้อพอได้
พอ พอได้ครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับดีเท่าไหร่
พอได้ ใช่ครับ นะเนื้อก็ยังมี
ครับ
มันไม่เต็มอะเนาะไม่เต็มร้อยนะครับแต่แต่ชุดนี้ก็โอเคนะครับ
เออ มันก็ มันก็โอเคแล้วครับทุเรียนตอนนี้มันเป็นทุเรียนทวายนะครับมันได้ขนาดนี้มันก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ
ครับ สุดยอดละเนาะอืม
แต่ว่าก็อยากให้ทานของดีๆของ ถูกๆอย่างคุณยุทธพงศ์มา
ครับ
การันตีอยู่แล้วครับไอ้ยุทธ
ตอนนี้ก็เห็นหลายเจ้าหลายที่เหมือนกันว่าเขามีปัญหาเอ๊ะด้านในมีของไหมครับลุงโกตอนนี้
มีมีของสายชนหน่อยนึงครับจะมีแต่จัมโบ้ลูกใหญ่ๆ
อ๋อ อ๋อ
ของมีของผมเลยมีตกไซส์
ที่วัดศรีเมืองนะครับ ก็ยังพอมีนะครับเกาะติดให้นะครับวันนี้
ยัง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 พอมี
ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะมาหาลุงโกมาเมื่อไหร่ก็คิดถึงกัน
พอมีครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวถ้าขายหมดนี่เดี๋ยวผมก็สั่งใหม่อีกประมาณสักสองสามตันก่อน
สองสามตันก่อนดู
ไม่ไม่เอาเยอะครับขายน้อยๆก่อนขายเรื่อยๆพอลูกค้าพอได้ขายเรื่อยๆครับ
อืม พอได้ขายเนาะ
พอไม่ขาด ลูกค้าพอพอมีครับ
พอมี
โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยครับเบอร์คุณยุทธพงศ์ก็ได้เบอร์ครับศูนย์แปดเก้า
อ่า
แปดหกเจ็ด สามสามสี่ห้าครับ
ครับผมอืมตอนนี้ราคาแปดสิบห้าบาทเป็นชุดทุเรียนที่ไหนนะลุงโกอีกรอบนึง
ผู้ตอนนี้ ทุเรียนที่จะออกมาจริงๆก็คือ ทุเรียนหลังสวน
อืม
อำเภอหลังสวนครับห้วยเหมืองครับ
อืม
ห้วยเหมืองกำลังออก
นี่ เป็นเนื้อดิบนะ
อันนี้เป็นเนื้อดิบครับทุเรียนห้วยเหมืองกินอร่อยอยู่เหมือนกันครับ
เป็นเนื้อดิบนะครับเปลือกก็บางดี ครับ
กินอร่อยอยู่
อืม นะสนใจก็โทรเข้ามานะครับวันนี้พามาดูแล้วนะครับพาเดินทางมาผมก็ไม่ได้ทำ
ครับ
คลิปทำอะไรนานพอสมควรเพราะว่า ไม่ว่างด้วยลุงโกแล้วก็
ครับครับ
ตอนนี้ก็เริ่ม พี่น้องนะครับที่ค้าขายทุเรียนก็เจอปัญหาพอสมควรได้ทุเรียนอ่อนไปขายบ้างได้อะไรต่ออะไรบ้างนะครับ
ทุเรียนมันมีปัญหาท็อป
อืม
ท็อปมากแล้วก็เนื้อไม่หวานครับเนื้อไม่หวานแล้วก็มันมีปัญหาพอสมควรครับ
เนื้อไม่หวาน อืม โอ้
แต่ตอนนี้เริ่มจะดีขึ้นมาอีกแล้วครับ
เริ่มจะดีขึ้นมา <laughs> นะเริ่มจะดีขึ้นมา
ผม ผมหยุดขายไปประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ
อืม
ก็เพิ่งจะสั่งมาใหม่ลองลองดูนะครับ
อันนี้ก็หยุดเหมือนกันนะลุงโก
ผมก็หยุดครับหยุดประมาณเดือนหนึ่งคนหยุด
อ๋อ ใช่แล้วพักผ่อนกันไปนะแล้วเหนื่อยมาทั้งปีแล้ว
มัน มันมันไม่มันไม่ค่อยดีครับมาช่วงหลังก็
อืม
พูดกันตรงๆเลยนะคือว่า
ตรงๆเลย
คือว่าผมสั่งมาสี่ลำสี่สี่เที่ยว
ครับ
สี่เที่ยวรถกับประมาณยี่สิบตันนะครับเอ้ยประมาณยี่สิบตันครับ
ครับ ประมาณนั้น
ก็ขาดทุนไปประมาณแสนกว่าบาทครับ
โอ้
ผมก็เลยหยุด
นะ
ของของไม่ดีผมก็เลยไม่ให้ของไม่ให้ลูกค้าไป
ใช่
หยุดดีกว่า
ยอมยอมเลยนะ
ยอมผมยอมดีกว่าครับเพราะแพ้ไปแสนกว่าบาทผม
ยอม อืม แสนกว่าบาท
เป็นบทเรียนไม่เป็นไรครับมัน
บทเรียนนะ บทเรียนราคาแพงด้วย
การ การลบมันมีแพ้มีชนะครับ
อ่า สู้ศึกสู้ศึกนะ
มีชนะ ฝากคนลูกค้าคุณลูกค้าครับคุณลูกค้าไม่ต้อง
อืม
ตกใจนะครับลุงโกถ้าของไม่ดีลุงโกจะไม่ทำนะครับ
ครับ
ถ้าของดีๆลุงโกถึงจะสั่งมานะครับไม่ไม่ต้องห่วงว่าของลุงโกประหลัดจะไม่ดี
อืม
การันตีได้เลยครับ
การันตีนะครับอ่ะ
ครับถ้าเจอขาวเจออะไรเคมกันครับ แต่ถ้า อย่างอื่นน่ะมัน
อืม
ก็มันสุดความสามารถ
อ่ะมีปัญหาอะไรพูดมาเลยติดตรงไหน
มันสุด มันสุดความสามารถนะครับ
สุดความสามารถใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นบ้าง
คือว่าอย่างเกิดว่าเหลืองและเนื้อไม่หวานอย่างนี้อันนี้ลุงโกก็ไม่รู้ข้างในมันนะครับ
อ่ะ <laughs>
แล้วลุงโกก็ไม่ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าหวานหรือไม่หวานครับ
นะ เข้าใจเลย ปัญหามันเยอะพอสมควรเนาะ
ครับครับ
อืมก็ต้อง
แล้วท่านเอาไปแล้วมันอยู่กับผมมันไม่เป็นท็อป ไปถึงท่านแล้วมันเป็นท็อปอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็รับผิดชอบไม่ไหวเหมือนกัน
ครับอืมนะ
เออผมคือผมรับผิดชอบคือว่าลุงโกรับผิดชอบแน่นอนก็คือเอาไปแล้วเนื้อขาวทานไม่ได้อย่างนี้มันไม่สุกเนื้อขาวอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมอืม
เอามาลุงโกเคมแน่นอนครับ
ครับอ่ะ
ไม่ต้องกลัวลุงโกรับผิดชอบแน่นอนครับ ลุงโกทำอะไรลุงโกรับผิดชอบครับของไม่ดีลุงโกไม่ขายแน่นอน
ครับเหนื่อย
ครับ ครับ
ปีนี้เหนื่อยกันอีกแล้ว
ปีนี้เหนื่อยครับ
เหนื่อยทุกปีนะครับทำทุเรียน
พอ ท้ายๆมาลุงโกก็แพ้ไปแสนกว่าบาท
แพ้ไปแสนกว่าบาทนะครับ
ไม่เป็นไรครับมันบทเรียน
อ่ะ พ่อค้าแม่ค้านะครับก็
ครับพอค้าไม่ค้ามันมีธรรมดาครับมีแพ้มีชนะครับ
เป็นอย่างนี้ เนาะ แพ้ไม่มีชนะเนาะอ่ะ
ผมพูดผมพูดตรงๆเลยผมไม่อ้อมค้อมครับ
อืม
ได้ก็ได้แพ้ก็แพ้
แพ้ก็แพ้เจ็บมาว่างั้น
คือว่า เอามาแล้วคือบาดเจ็บเงี้ยมันก็ต้องหยุดกันครับผมหยุดประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ
<laughs> ครับอ่ะ เนาะ
แต่เพิ่งมาขายใหม่แล้วครับไม่ต้องกลัว
ก็ปัญหา
ของไม่ดีลุงโกไม่ทำครับ
อ่ะ โอเคนะครับก็
ครับ
ยังไงก็ต้นต้นทางเนาะ
แล้ว แล้วขอขอบคุณแฟนๆแล้วก็ขอโทษ ไอ้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่เอาไปมีปัญหาผมขอโทษ เพราะผมไม่สามารถจะรู้ข้างในมันได้แต่ผมรู้รู้ได้แน่นอนก็คืออ่อนแก่ครับ
อืม
ถ้าไม่แก่ลุงโกไม่ขายครับ
ครับอืม
แก่แน่นอนของลุงโกขอบคุณครับ
ครับ อ่ะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมวันนี้มาเยี่ยมลุงโกที่จันทบุรีนะครับอำเภอท่าใหม่เนาะจังหวัดจันทบุรีวัดศรีเมืองเนาะ
วัดศรีเมืองครับตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่ครับ
ทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่นะครับอืมเจอกันได้นะครับก็ ขอบคุณลุงโกผมไม่ให้ผมไม่เตรียมกับใคร
ครับ ขอบ ขอบคุณคุณยุทธพงษ์และทีมงานนะครับขอบคุณ
ครับ ครับ
ขอฝาก คุณลูกค้าทุกทุกท่านด้วยนะครับว่าคุณยุทธพงษ์เขา ทำดีแน่นอนครับแล้ว
ครับขอบคุณครับ
รับรองคุณภาพ ของลุงโกก็รับรองคุณภาพเหมือนกันครับรับรองว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับ ครับขอบคุณครับลุงโกครับอ่าโอเค
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปที่ไหนต่อยังไงครับวันนี้เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับขอให้ลุงโกสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับครับครับเช่นกันคร
ครับอย่าเจ็บอัย่าจนครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ครับครับ ครับโชคดีครับโชคดีครับ